Watch out!
เล่นให้ น็อก เหลือขวาผม หมด
นี่ไง
รอไม่เป็นรอ
อุ้ย
น็อกอีกพี่ไผ่ หมด
เกือบอดเล่น
ไม่มียาเลยว่ะ
ไม่มีเหมือนกัน มีแบนเดดอะไรปะ ไม่ได้ไป
หาฟัง
คุณแอคอะไรคุณเปิดมาสิครับ ไม่น่าใช่ตรงไหนมีคนบ้างเนี่ย มันมีอีกนะเว้ยพี่ไผ่เอ้ยมีคน
ไหน
Marked a location.
มาไม่ติดติดแล้ว
Marked a location.
ตอนนี้มันเปิดไมค์เหรอ
เออมีคนลืมเปิด น้องหนึ่งคิดผมตัวหนึ่ง หน้าประตู มันเกินไปปะวะไอเด็กคนเนี้ย
หมดแล้วเหรอวะ
หมดแล้วหมดแล้วผมคนเดียวหมดแล้ว น็อก สอง
เดี๋ยวน้อง
หลังบ้านตัวหนึ่งหลังบ้านตัวหนึ่ง
เดี๋ยวกูเข้าไปปิดบ้านขวาเฮ้ยหน้าบ้านกู
เฮ้ยหน้าสะพานพี่ไผ่ เราไปสองแล้วเหลือสองตัว มาใต้สะพานพี่ไผ่นะ
ใต้สะพานใต้สะพาน
เฮ้ยเหลือใต้สะพาน
ยิงผมยิงผมเพราะว่า
ใครยิงพี่ผมสวนให้อ่ะพี่ไผ่
เออ เดี๋ยวน้อง อารมณ์ตัวแทงมันเป็นอย่างนี้แหละไอ้เนี่ยแม่งเอ้ย
แบบไม่ได้สวนอะน็อกก่อนอะตัวแทงอะ
จะตายแหล่ไม่ตายแหล่
วันนี้จะเปิดช่วยเล็งไหมเปิดครับ
ตรงไหนวะ
นอน
Watch out!
น็อกละ
ไม่เวน
อ่ะคุณสมมติไป สมมติ
มันยืนนิ่ง
บนหัวระวังวิน
Watch out!
เอาต้นไม้วินทางขวา
Watch out!
เล่นให้ น็อก เหลือขวาผม หมด เคไม้โคตรคมอุ้ย
หลัง
Watch out!
น็อกหมดนะอย่าวัดสุดนะ
กูวิ่งขึ้นช้าด้วย
จุกก่อนจุกเอา คนปลอดภัยสุดจะเป็นผมนะกับพี่โค้ก โค้ก
<laughs>
โดน
ไอ้เหี้ย
ไม่ยิงชุดเดียวผมหาย
เออโคตรคมอ่ะ
ยิงกูไม่โดน
พี่โจไปเล่นนะอย่าให้มันเดินขึ้นมา
อะไร
ขอบคุณดาว10 ดวงด้วยนะครับคุณมากครับตัวนี้ stream ผ่านอะไรดีอยู่
ไอโฟน 11ธรรมดาเล่น PUBG เล่นไหมครับพอได้นะครับไม่แย่ครับ
เห็นตัว
ตั้งหิน ตั้งหินบ้านมาฟ้า
ให้เดินเข้าบ้านแล้ว มันต้องเดินเข้าวง
เป็นในบ้านใช่ใช่
บ้านหลังไหน
วิ่งออกไปแล้วฝั่ง
Marked a location.
ตัว
เราทีมบ้านมันดิ
นอกวง ทำไม
ข้าม
เดี๋ยวน้ำมันจะหมด
รอนะ วงอ้อมได้นะมัน
ตามให้ มาแล้ว
นี่คือตัวที่ยิงเราเมื่อกี้ใช่ไหม
เออมันยิงเข้าแต่หัวนะ <laughs> ของจริงจัง
Watch out!
ยิงคมจังวะไอ้คนเนี้ยแต่ผมคมกว่า
เมื่อกี้กูหันหน้ามองโทนี่ตอนที่กูน็อกอะกูคานอยู่แป๊บเดียวโทนี่น็อกเลย
เรื่องผมเหลือหนึ่งอะ ตอนยิงกับตัวบนเนี่ยก็เลยน็อกไป
เป็นกูไอ้เหี้ยที่ตาย
ถ่ายไป น้ำมันหมดไม่ต้องถ่ายแล้ว
เล่นฝั่งนู้น
ว่ายน้ำไปเลยก็ได้
เหมือนเสียงแม่งดังขึ้นเลยนะ
โหดกว่านี้ก็โปรแล้วครับเป็นเรื่องธรรมดาของคนใช้โปร แล้วผมก็ใช้อยู่
โดนแบนจริงนะมึง
Focus on the boss.
ลุมยิงบอสก่อน หมวดไหนมึงเนี่ย
เมโทรรอยัลไง
เมโทรมีบอสอ่ะ
มี
มี
จังหวะแอบแฟนเล่น กด
แข่งรอบ Grand Final เขาให้ใช้มือถือตัวเองหรือ ใช่ครับมือถือตัวเองครับ นี่ครับจำไผ่ขอได้ไปทีนะปีนี้ FaZe clan เปิดไปครับพี่พงษ์อนันต์เอาเต็มที่
กดไลค์กดแชร์
ลุยเต็มแข้ง
ตอนนี้ปรับภาพ
มีคนนะมีคน
เขาเลยสัตว์
มาส้มมาส้ม
แสงปรับเต็มครับไหนอะดูก่อน
Enemies ahead!
สามตัวอย่างน้อย
มองไม่เห็น
น็อกอยู่
มาน็อกมาน็อก เฮ้ยเขานะ UMP ใครอะ จากไหนวะน่ะ อ๋อเห็นละ
ขวา
Watch out!
น็อกน็อกน็อก
ปีน็อกฮะ
ใช่ใช่ตรงนี้
Watch out!
เหลือทางซ้ายอะตรงสโมกอะ ตาม ตรงนี้ตรงนี้อยู่ตรงนี้สองตัว
มันเหลืออีกตีหนึงนะ
UMP แหละตาย
เหลือตัวเดียวเองเฮ้ยเหลือตัวเดียวฝั่งตรงข้าม ตัวไกล
อยู่หน้าพี่โคกก็มี
ไม่มีแล้วเหลือตัวเดียวไกล
หรอ อ๋อไม่ได้ยินเสียงวะ
เขากูมาเล่น มาเดินเล่น
คุยดิ เน้นคุย
อะไรนะ
คุยคุย
ไม่คุยอะไรอะคุย
แมป